ตอนเนื้อหาหรือโฆษณาที่เข้าข่ายไม่ชอบด้วยกฎหมาย
ผู้ป่วยโรคหลอดเลือดในสมองกล้ามเนื้ออ่อนแรง รับประทานแล้วจะมีอาการดีขึ้น ถึงขั้นปีนต้นไม้ได้ ขี่จักรยานได้
เนื้อหาโฆษณาแบบนี้ถือเป็นการโฆษณาเกินจริงครับ
ได้ใช้ผลิตภัณฑ์เห็ดหลินจือแดงแล้วอาการดีขึ้น เดินได้ ลุกไปห้องน้ำเองก็ได้
ขายอาหารเสริมในรายการแบบนี้บอกสรรพคุณรักษาโรคได้แม้จะอยู่ในรูปแบบของรายการทอล์กก็ถือเป็นการโฆษณาเกินความจริงครับ
ตั้งแต่บูชามหาเทพภมรจำแลง หนูก็ถูกหวยติดต่อกันเจ็ดงวดแล้วค่ะ
อันนี้ก็ถือเป็นการโฆษณาเกินความจริงที่ชวนให้เข้าใจผิดมีตัวอย่างมาเล่าให้ฟังเห็นทุกช่องออกทุกวันต่อให้จิตแข็งแค่ไหนก็ต้องหลงซื้อเข้าสักวันครับ
รู้ทั้งรู้ว่ามันเกินความจริง อย่าปล่อยให้ข้อมูลแบบนี้เผยแพร่ต่อไปอีก เราในฐานะผู้บริโภคสื่อมีสิทธิ์ที่จะร้องเรียนได้ เพื่อให้เกิดการปรับปรุงแก้ไข
จะได้ไม่ต้องมีใครเป็นเหยื่อเสียเงินเสียโอกาสในการรักษาโรคที่เป็นอยู่หรืออาจเสียสุขภาพอีกต่อไป สามารถร้องเรียนได้ที่ศูนย์ Call Center กสทช หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ โทรฟรีด้วยนะครับ
อีเมลก็ได้ค่ะ ส่งมาที่ หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ แอท เอ็น บี ที ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือจะเดินทางมาด้วยตัวเองที่สำนักงาน กสทช.ก็ได้เช่นกันค่ะ
มาร่วมป้องกันสื่อไม่สร้างสรรค์
มาร่วมป้องกันสื่อไม่สร้างสรรค์เพื่อสิทธิผู้บริโภคสื่อกันค่ะ
เพื่อสิทธิผู้บริโภคสื่อกันครับ